เรื่อง ตำนานรักดอกว่านขี้ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีคู่รักคู่หนึ่ง ผู้สาวชื่อชะเอม ชะเอม เป็นสาวงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่เสียอยู่อย่างเดียว ชะเอมเสียประสาทการรับกลิ่นมาตั้งแต่เกิด ส่วนผู้บ่าวชื่อบุญหลง บุญหลง ก็เป็นผู้บ่าวที่หล่อที่สุดและฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน บอกว่าเจอปัญหาอีหยัง บุญหลงกะมักสิหาทางออกได้เสมอ เรื่องใช้สมองต้องยกให้บ่าวบุญหลงเลยล่ะ บุญหลงกับชะเอมเขา เขาทั้งสองคนฮักกันมาโดนแล้ว และก็ฮักกันหลายปานสิยอดักดม ในทุกๆมื้อเขาทั้งสองก็สินัดกันมาจู๋จี๋กันในที่ประจำของเขา
เอมื้อนี้น้องชะเอม คือนานมาแท้วะ นั่งรอโดนแล้วเด้นี่สิฮู้บ่นอว่ามีคนคิดฮอด แต่ให้ผมรอน้องชะเอมโดนปานไดผมกะรอได้คือเก่าละครับ ย้อนะว่าผมฮักน้องชะเอมหลาย ยามกินข้าวก็คิดเห็นแต่หน้าน้องชะเอม มองไปบนฟ้าก็เห็นแต่หน้าน้องชะเอม ยามนั่งขี้ก็คิดฮอดแต่น้องชะเอม อะเฮ้ย อะเฮ้ย
และในทุกๆมื้อ บุญหลงจะต้องเป็นคนมานั่งรอชะเอมก่อนเสมอ เพราะถ้ามื้อใดที่ชะเอมมานั่งรอบุญหลง มื้อนั้นก็จะต้องเป็นมื้อที่พิเศษที่สุด ไอ้บุญหลงชะเอม มาแล้วจ้า รอโดนบ่อชะเอมนอนเพิ่งตื่น นอนตื่นแล้วก็ฟ้ามาหาไอ้เลยเด้นี่
สิบนาฬิกานอนเพิ่งตื่น อ๋อครับไอ้รอบ่โดนดอก ให้ไอ้รอน้องชะเอมโดนปานใดไอ้ก็รอได้ครับคนสวยต้องถูกเสมอ ดีแล้วเป็นสาวเป็นนาง ต้องนอนตื่นสายสาย นอนเยอะๆผิวพรรณจังสิดี หน้าจังสิได้นวลอ่องตองคือบักเขือเทศครับ
เว้าประชดบ่นี่ ชะเอมก็ว่าจังสั้นละอ้าย อ้ายเห็นบ่ผิวพรรณชะเอมดีคือหยังนี่ ชะเอมบ่ได้ขี้คร้านเด้อ วัยกำลังโตต้องนอนเยอะๆ
ครับคนงามของอ้าย
ไอ้บุญหลงมื้ออื่นกะเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว ไอ้บุญหลงสิมีอีหยังให้ชะเอมบ่นอ
กะต้องมีอยู่แล้วล่ะครับคนงามของอ้าย อีหล่ารอดูได้เลย อ้ายรับรองว่าต้องพิเศษแน่นอน อ้ายรับรองว่าของขวัญปีนี้ต้องพิเศษ และต้องถูกใจน้องชะเอมแน่นอนครับ
อีหลีเด้อ อย่าตั๋วเด้อ ชะเอมจะตั้งตารอ เว้าแล้วกะอยากให้ถึงมื้ออื่นเร็วๆตื่นเต้น ตื่นเต้น อ้ายอย่าเว้าให้ชะเอมตื่นเต้นหลายเดี๋ยวมื้อแลงชะเอมสินอนบ่หลับเด้
ครับครับคนงาม
เช้าวันต่อมากะเป็นวันวาเลนไทน์ ชะเอม กะแต่เช้าข้าวกะบอกกิน น้ำกะบ่อาบ นอนตื่นแล้วกะรีบมุ่งหน้าไปที่ประจำของเขาทั้งสองทันทีย้อนนะว่าอยากได้ของขวัญวาเลนไทน์และก็อยากรู้ว่าบ่าวบุญหลงสิเอาอีหยังมาให้เป็นของขวัญ มื้อนี้สาวชะเอมก็เลยรีบมานั่งรอบ่าวบุญหลง เอมมื้อนี้ไอ้บุญหลงคือยังบ่ทันมาวะ หรือว่าคาเตรียมของขวัญให้ชะเอม อยู่นั่งรอก่อนก็แล้วกัน ตัดมาทางด้านของบ่าวบุญหลงเขาก็นอนเพิ่งตื่น
เอ๊ะจักโมงแล้ววะ ตายแล้วตายแล้วบ่แม่นน้องชะเอมรอโดนแล้วติ หามันนี่ลืมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน คือเป็นลืมลืมอีหยังจักอย่างวะ ลืมอีหยังวะ คงบ่ได้ลืมอีหยังดอกมั้ง ฟ้าวไปหาน้องชะเอมดีกว่า
และในระหว่างที่บุญหลงกำลังเดินไปหาชะเอมเขาก็คิดตลอดทางว่าเจ้าของลืมอีหยัง
น้องชะเอม รอไอ้โดนบ่เมื่อคืนไอ้ลืมตั้งนาฬิกาปลุก ไอ้เลยตื่นสายไปหน่อย น้องชะเอมอย่าเครียดให้ไอ้เด้อที่รัก
จ้าชะเอมบอกเครียดให้อ้ายดอกแต่ว่าอ้ายลืมอีหยังหรือเปล่า
หือหือลืมอีหยังน้องชะเอมไอ้กะบ่ได้ลืมอีหยังเด้ล่ะ
อ้ายคิดให้ดีๆมื้อนี้เป็นมื้ออีหยัง เมื่อวานเฮาเว้าอีหยังสัญญาอีหยังกันไว้ ถ้าอ้ายจำบ่ได้เฮาก็เลิกกัน ชิ ชิ
โอ้โอน้องชะเอมคนงามอย่าเพิ่งโมโหใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเด้อที่รัก
บุญหลงหลังจากที่ได้ยินชะเอมเว้าแบบนั้นก็เริ่มคิดออกทันที
ตายแล้วตายแล้วลืมไปได้จังใดว่ามื้อนี้เป็นวันวาเลนไทน์ของขวัญอีหยังกะบ่ได้เตรียมเลย เซตจังใดดีวะบัดทีนี้ถ้าน้องชะเอมฮู้ว่าเฮาบ่ได้เตรียมของขวัญให้ มีหวังคงเครียดให้ ออยเอาหนึ่งเดือนกะซาวบ่ สิเฮ็ดจังใดดีวะ บ่ได้บ่ได้เฮาสิยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่ได้ คิดสิ คิดสิ คาปูชิโน่
บุญหลงหลังจากที่ใช้ความคิดอยู่นานเขาก็คิดออกมาทันที
อ๋อคิดออกแล้วว่าสิเฮ็ดจังใด คนอีหยังทั้งหล่อทั้งฉลาด โอ้โอน้องชะเอมอย่าเครียดไอ้อำเล่นซื่อๆ เป็นอย่างอ้ายสิจำบ่ได้ว่ามื้อนี้เป็นมื้ออีหยัง แต่ว่าน้องชะเอมนั่งรออ้ายอยู่นี่แป๊บหนึ่งเด้อ อ้ายสิกลับไปเอาของขวัญอยู่บ้านแป๊บหนึ่ง เมื่อเช้าอ้ายนอนตื่นสายพอตื่นขึ้นมาก็รีบมาหาน้องชะเอม อ้ายเลยลืมเอามา
ชะเอมพอได้ยินแบบนั้นกะเริ่มยิ้มออกมาทันที จ้าจ้าชะเอมว่าแล้วว่าอ้ายบ่ลืมวันสำคัญของเฮาดอกรีบไปรีบมาเด้ออ้ายบุญหลง
จ้าจ้าอีหล่ารออ้ายแป๊บหนึ่งเด้อ
พอเว้าเสร็จบุญหลงกะรีบเดินกลับบ้านทันทีแต่ในระหว่างทางที่บุญหลงเดินไปนั้นเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆ
สิเอาอีหยังเป็นของขวัญให้น้องชะเอมนอบัดทีนี้ อือหือกลิ่นอีหยังคือเหม็นคักแท้ กลิ่นมาแต่ทางใดละย่างไปเบิ่งจับบาทก่อนนะ กลิ่นมันมาแต่ทางนี้แหละ ปาดปาดมางามคักแท้ แต่เดี๋ยวก่อนแม่นดอกอีหยังละทั้งงามทั้งเหม็นนี่บ่นอที่เขาเอิ้นว่าดอกว่านขี้ ความงามที่ซ่อนกลิ่นอันอบอวล มีฮอดแมลงวันหัวเขียวตอม แต่เดี๋ยวก่อนนะน้องชะเอมเสียประสาทการรับกลิ่นมาตั้งแต่เกิดนี่หว่า เอาดอกอันนี้ไปให้น้องชะเอมดีกว่า งามดี แต่กูจะเอาไปจังไดวะ มาคือเหม็นคักแท้สิทนกลิ่นมันได้บ่ละ ขอคิดวิธีก่อน
บุญหลงหลังจากที่นั่งคิดยิงก็คิดแผนการออก
อ๋อเอาวิธีนี้ก็แล้วกันก็เอาสำลีอุดฮูดังไปเลยสิครับแค่นี้ก็บ่ได้กลิ่นแล้ว
บุญหลงหลังจากที่เอาสำลีอุดฮูดังตัวเองแล้ว ก็เริ่มเก็บดอกว่านขี้ไปให้ชะเอมทันที
ดอกนั้นก็งามดอกนี้ก็งาม สำนี้ก็พอแล้วมังเอาไปให้น้องชะเอมดีกว่า น้องชะเอมไอ้บุญหลงมาแล้วครับ
บุญหลงพอพูดเสร็จเขาก็ยื่นดอกว่านขี้ให้ชะเอมทันที
นี่ครับดอกไม้ งามงามสำหรับคนงามงามครับ
ปาดปาดไอ้บุญหลงดอกอีหยังคือมางามแท้ แล้วคือมีฮอดแมลงวันตอมบ่แม่นแมลงวันหัวเขียวซ้ำติ
อ๋อดอกไม้ป่าครับไอ้เตรียมมาให้น้องชะเอมโดยเฉพาะเลยเด้นี้ แต่ที่ตอมอยู่นี่บ่แม่นแมลงวันเด้อน้องชะเอม นี่มันแมลงมาตอมเกสรดอกไม้ครับย้อนนะว่ามันหอมหลายแมลงก็เลยมาตอมครับ
เสียดายเนาะที่ชะเอมบ่ได้กลิ่นดอกไม้ งามงามจังซี่กลิ่นมันสิเป็นจังไดนะ ไอ้บุญหลงไอ้อธิบายกลิ่นของมันให้ชะเอมฟังแหน่
ครับน้องชะเอมกลิ่นมันกะหอมบักคักเลยละครับ รูปโฉมก็งามกลิ่นกะหอมครับ
แต่ไอ้บุญหลงไอ้เอาสำลีอุดฮูดังไว้เฮ็ดหยังหรือไอ้เหม็นชะเอมติ
อ๋อบ่แม่นครับอ้ายแพ้กลิ่นเกสรดอกไม้ไอ้เลยเอาสำลีอุดฮูดังไว้แต่เพื่อน้องชะเอมไอ้ทนได้ครับ
โอ้ยไอ้บุญหลง ไอ้แพ้เกสรดอกไม้ก็บ่เห็นต้องลำบากเอามาให้ชะเอมเลย ชะเอมขอบคุณไอ้หลายๆเด้อที่รัก
ครับบ่เป็นอย่างครับที่รักของอ้าย โอ้ยเหม็นคักเหม็นแน่ถ้าบ่จำเป็นกูบ่เอามึงมาดอกบักดอกว่านขี้ น้องชะเอมก่อนสิกินข้าวล้างมือดีๆเด้อน้องหล่าคนงาม
มื้อนี้ไอ้บุญหลงคือเว้าแปลกๆจ้าที่รัก ฝากติดตามช่อง Club Story ด้วยนะคะ